สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอยบ้านบ้านบีบีกันเช่นเคยนะครับ วันนี้พามารับชมปืนยาวไฟฟ้า ตัวนี้นะครับเป็น E&C หกสามห้า เอส สอง Get Shell สิบสี่จุดห้า นิ้วสีเทา บวก scope นะครับ หรือว่ามาพร้อม scope เป็นชุดเลย ราคาตัวนี้นะครับเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นปืนใหม่เปิดกล่องเนี่ยราคาประมาณนี้เลย แต่ละร้านนะครับ rate ราคาจะเท่าๆกันนะครับสำหรับปืนยาวไฟฟ้าทุกๆรุ่นที่ผมเคยรีวิวไปนั่นเองครับ มาดูนะครับรายละเอียด เดี๋ยวผมจะแจ้งก่อนว่ามีอะไรบ้างสำหรับปืนใหม่ หนึ่ง ปืนนะครับ หนึ่ง magazine และก็เจ้าตัว scope พร้อมขามาสีนี้เลยนะครับ ตัวปืนเนี่ยจะเป็นสีเทานะ ส่วนท้ายจะเป็นสีดำ ผมว่านะถ้าเปลี่ยน scope ตัดดำนี่สวยเลยอ่ะเนี่ยประมาณภาพนี้นะครับ นี่ผมลองทำให้ดูเนี่ยประมาณนี้แต่งแล้วผมว่าสวยดีนะครับ ส่วนรายละเอียดนะ body เนี่ยมีลายมาด้วยนะครับ เป็นลายของ Get Shell คือลายที่ตรงรุ่นกับรางหน้าเลยนะครับ รางหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า นิ้ว จะเรียกง่ายๆก็คือ เอ็ม เค หก นั่นเองครับ ตามภาษาที่เรารู้ๆกันนะครับสำหรับปืนรุ่นนี้สำหรับกล้อง scope นะครับเป็น Loser เอช ดี Gen สอง ปรับซูมง่ายนะครับ สีผมว่ามันอาจจะตัดๆกันนิดนึง แต่ก็ของจริงก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนมุมมองใครชอบแบบไหนจะได้แบบนั้นเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่นแบตเตอรี่ที่ชาร์จ แล้วก็กระสุนเราต้องซื้อแยกนะสำหรับปืนใหม่ E&C ทุกรุ่นนะครับ หรือว่าจะเป็นค่ายอื่นๆเนี่ยตอนนี้ไม่มีผลิตแบตมาให้นะครับ เพราะว่าการใช้งานของเราเนี่ยไม่เท่ากัน ถ้าซื้อเป็นพวกแบตใหม่อย่างเงี้ย มันจะตอบโจทย์กว่านะครับ ภายในเดิมๆ E&C ถือว่าใช้งานได้ดีแล้วครับ นี่ body เขานะฮะยิงลายมาเลยนะครับ เป็นแบบลาย Get Shell เหมือนรางหน้านะครับ ฝั่งนู้น body ก็สวย แต่จุดเด่นของเขาก็จะมีทั้งหมด สาม จุดที่ผมเห็นเลยนะ body หนึ่งจุดนะครับ ยิงลายมาที่แตกต่าง เจ้าตัวปลดโบนะครับ สามารถกดได้นะครับ ไม่ได้ทำมาหลอกนะ นี่ได้ทั้งสองเลยด้านบนกับด้านล่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ ที่เขาให้มาก็จะเป็นเจ้าตัวคันรั้งแต่งครับ จากโรงงานเลยนะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย และพิเศษไปกว่านั้นครับ นี่ magazine เขาเป็นแบบแม็กสั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ นัดนะครับ แบบปั่น ใส่เป็นแม็กยาวแต่งก็ได้นะครับ หรือว่าแม็ก stand ได้หมดเลย ท้ายเป็นท้ายเครนนะครับ เดิมๆจากโรงงาน ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว scope นะครับ นี่ สีมันอาจจะแปลกตาหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่เพิ่งนำเข้ามาบ้านเรา และตอนนี้ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับ รางหน้า สิบสี่จุดห้า นิ้ว มาพร้อมกับศูนย์หน้าศูนย์หลังแบบพับได้นะครับ ศูนย์หลังก็ฝั่งนี้เลยนี่พับได้ อันนี้ผมจะจับกล้องถ่ายนะ ถ้าอาจจะเบอร์เบอร์ชัดๆบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ส่วนโดยรวมผมว่าโอเคนะ แต่มันอาจจะขัดกับเจ้าตัว scope ไปนิดหนึ่ง ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสีดำหรือว่าสีที่คล้ายและมีความใกล้เคียงกันอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะ work เลยนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ มามาดูอีกฝั่งกันครับ นี่ฝั่งนี้นะครับมาแล้วเราไปดูเจ้าตัว body กันก่อน เนี่ยครับ ยิงลายล่องลึกมานะ ผมว่างานดี สองพันหนึ่ง นี่ดู ลายเส้นหรือ marking ก็ค่อนข้างครบนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นรางหน้าเขา สีเป็นสีเดียวกันกับเจ้าตัว body นะครับ ไม่ได้ทำสีคนละเฉด ก็คือทำมาเนี่ยสีเหมือนกันเลย grip มอเตอร์เป็นสีดำนะครับ ไกก็จะเป็นไกปกติ ไก เอ็ม สี่ ทั่วไป ฝั่งนี้ก็ขาก็จะมีลายเนาะ ก็จะเป็นเซตเขาเลยนะครับ เนี่ยจะตรงรุ่นอะไรประมาณนี้ ถือว่าสวยครับ ถือว่าสวย ใส่ scope จะเหมาะนะสำหรับตัวปืนยาวรุ่นนี้นะครับ นี่รางหน้านะครับ พร้อมปลอกแสง อี คิว บี ทั่วไปครับ อืม เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัว hop เนี่ยเป็น hop อะไรกันครับ มาดึงคันลังนะครับ hop ตัวนี้สีฟ้านะครับ เพราะว่าเป็น Gen สอง เอส สอง ส่วนตัวผมนะ ผมว่าใช้งานและปรับง่ายนะครับสำหรับ hop โปรวินสีฟ้ารุ่นนี้ ใช้งานง่ายครับ โบก็ไปตบฝั่งนู้นได้นะครับ เหมือนเดิม นี่ครับ สวยๆเลย ความแรงตัวนี้นะครับ จากโรงงานที่แจ้งไว้จะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส กันเลยครับ ความแรงเนี่ยไม่ค่อยตกนะสำหรับปืน อี เอ็น ซี และผมว่าแรงด้วยสำหรับหน้ายาวแบบนี้นะ ผมอาจจะไม่ได้มายิงให้รับชมนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวเรื่องคุณภาพ และการใช้งานของ อี เอ็น ซี เนี่ยดีแน่นอนครับ เราจะมายิงฟังเสียงให้รับชมดีกว่า จะได้เป็นแบบ guideline สำหรับคนที่มารับชมและก็อยากได้ปืนเล่นสักกระบอกครับ นี่นะครับจะเป็นแบตที่ไว้ test ทดลองทดสอบ จะเป็น Firefox ขนาด สิบห้า ซี ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ครับ เราจะมาใส่ที่แกนท้ายนะ ตัวเนี้ยผมวัดความยาวดูนะครับ เวลาเราหดท้ายอย่างเงี้ยจะอยู่ที่ แปดสิบห้า เซน แต่ถ้าเราปรับระดับสามเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบ เซนนะครับ สามารถใส่กล่องเคสได้นะ เพราะว่ากล่องเคสเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบห้า เซนขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถใส่ได้เลย มาดูและมาฟังเสียงพร้อมกันนะครับสำหรับเจ้าตัวปืน อี เอ็น ซี หกสามห้า รุ่นนี้ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้งานสำหรับการใส่แบบที่แกนท้าย วิธีการไม่ยากครับ ดึงลงนะครับ ท้ายเคนใส่ง่ายครับนี่จับ จับตัวปืนไว้ หลังจากนั้นนำแบตใส่ที่แกนท้ายได้เลย มันจะมี สิบห้า ซี และ ยี่สิบ ซี นะ ยี่สิบ ซี ก็จะโผล่มาอีกนิดนิดหนึ่งครับ แต่แบตจะใช้งานได้เยอะกว่านั่นเองครับ ใส่ให้ตรงนะสำหรับปืนที่เราจะใช้งาน แต่ส่วนมากนะครับคนที่จะเอาไว้ใช้สนาม หรือว่าเอาไว้ใช้งานระยะยาวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นปลั๊กดิน หลังจากนั้นเราก็เก็บแบตหรือว่าเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปแกนท้ายได้เลย ท้ายเคนข้อดีคือสามารถเก็บแบตไว้ที่แกนท้ายได้นะครับ หรือว่าไว้ที่พานท้ายได้ ตรงข้างนี้ครับจะมีสองฝั่งซ้ายกับขวาเลย เราก็สามารถใช้ได้ครับ ผมใส่แบตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาปรับโหมดกันดูว่ายิงแล้วเป็นยังไงนะสำหรับการใช้งานสำหรับมือใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับ วิธีการยิงเนี่ยผมย้ำเลยนะ ยิง semi ก็คือทีละนัด ส่วน auto นะครับให้ยิงเป็นชุด ชุดอย่างไร เดี๋ยวเรามายิงพร้อมกันครับ อันนี้คือ semi นะครับเข้า safe ก่อน นี่คือ safe นะ ต่อมานะครับเป็นเจ้าตัว semi ทีละนัด นี่นะครับ E N C เสียงดังหนักแน่นนะครับ ต่อไปเป็น auto ครับ ยิงเป็นชุด แบบนี้นะครับ ยิงเป็นชุดๆ อย่ากดลากกดค้างไว้นะ ปืนเนี่ยมันไม่ได้ทำแต่งมาทนนะครับ ใครที่แต่งทนอาจจะยิงแบบนั้นได้นะ แต่ผมไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเรายิงเป็นแบบนี้เป็นระบบเป็นระเบียบแบบนี้มันจะช่วยเรื่องอายุการใช้งานของปืนเนี่ยนานขึ้นนั่นเองครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิววันนี้ ยิงเสร็จ อันดับต่อไปก็คือเข้า safe นี่ ถอดแบตเตอรี่ออกที่พานท้ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็เก็บเข้ากล่องหรือว่าเก็บใส่เคสปืนสวยๆของเรา แขวนไว้ก็ได้ครับ ถ้าใครที่ชอบโชว์ผลงานสำหรับเจ้าตัวปืนบีบีกัน เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมบอยบ้านๆมาตลอด แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันไปตลอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบอยบ้านๆด้วยนะครับ หากใครที่สนใจอะไรก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิม สามารถติดตามและอุดหนุนกันได้ครับ ขอบพระคุณครับ